สวัสดีครับ ผมน้ำทวิพัฒน์จาก Dacon Trading นะครับผมวันนี้เรามีชุด safety harness นะครับแบบครึ่งตัวนะครับผมมาแนะนำนะครับ รุ่น XARRIER นะครับผมรหัส G-1173 จาก CT by SKYLOTEC นะครับผมครับ CT XARRIER นะครับผมแบบ Sitting Harness นะครับหรือเป็น Harness แบบครึ่งตัวนะครับผมได้รองรับมาตรฐานนะครับ EN 358 นะครับและ EN 813 นะครับรองรับงาน Work Positioning นะครับ Rope Access Work Positioning ก็จะเป็น D-ring ด้านข้างนะครับ วงอลูมิเนียมด้านหน้าแข็งแรง รับแรงได้สูงครับ ควบคุมทิศทางเชือกได้ดีนะครับ วัสดุนะครับ สาย webbing ต่างๆ คุณภาพสูง แผ่นรองเอวแบบ ergonomic นะครับผมนุ่มรองรับสรีระเห็นไหมครับ นุ่ม การปรับขนาดปรับได้หลายจุดนะครับผมตั้งแต่เอวเก็บสายได้ ต้นขาใส่ได้กระชับทุกสรีระนะครับ น้ำหนักนะครับ เบาถึงกับเบามากเลยนะครับโครงสร้างแข็งแรงเหมาะกับงานภาคสนามนะครับ รายละเอียดพิถีพิถันปราณีตมากครับ แนวเย็บเห็นไหมครับ แนวเย็บ single strip เดินทางเดียวก็จริงครับ แต่แน่นมากรายละเอียดดีมากครับ ทั้งนอกและใน ข้อดีหรือข้อเด่นของ Safety Harness XARRIER ครึ่งตัวนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ผ่านมาตรฐาน งานกู้ภัยและงานระดับเทคนิคนะครับ ใช้ได้ใช้งานจริงได้ทุกจุดครับ ปรับเข้าได้ทุกจุด ใส่แล้วมั่นคงครับ ควบคุมร่างกายได้ดี ใส่นานไม่เมื่อย เหมาะกับงานโรยตัว และงาน work positioning หรืองานใช้เชือกกับโครงสร้างด้านข้างนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ดูจุดยึดครับ เนียนหนาแน่น ใช้งานได้จริงทุกจุดเลยครับ แผ่นรองเอวและต้นขารองรับน้ำหนักตัวลดอาการเมื่อยล้าในการทำงานหรือในขณะการปฏิบัติงานยาวๆนะครับผม gear loop นะครับ ที่ใส่อุปกรณ์ส่วนบุคคลนะครับ ทั้ง carabiner ทั้ง descender ทั้ง egg ใส่ได้หมดเลยนะครับ ใส่ใน gear loop นะครับ สีจากด้านในฝั่งซ้ายจะเป็นสีชมพูนะครับ ชมพูเข้ม ฝั่งขวาจะเป็นสีเขียวเห็นไหมครับ ประโยชน์ของมันก็คือเราจะจำได้เลยว่าซ้ายสีชมพูขวาสีเขียว อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ไว้ใส่เสริมนะครับ เป็นสาย belt นะครับ หรือ webbing นะครับ ด้านบนแบบตัว TOP Y นะครับ ขึ้นไปแล้วก็จะเป็นตัว Y นะครับ แล้วก็ TOP X นะครับ สามารถซื้อ accessory นะครับ แยกได้นะครับ การใช้งานนะครับผม harness ครึ่งตัวนอกจากงานต้นไม้แล้ว งานภูเขาแล้ว หรืองานเดินป่าแล้วไปโรยตัวนะครับ หลังจากเดินป่า ก็จะเป็นงานแบบ rope rescue ใช้ได้นะครับ แล้วก็งานค้นหาในเมืองได้นะครับ กู้ภัยอาคารสูงก็ได้ กู้ภัยในที่อับอากาศก็ได้นะครับ แต่ต้องเป็นบางพื้นที่เท่านั้นนะครับ บางพื้นที่อาจจะบังคับเป็นเต็มตัวนะครับ ดับเพลิงกู้ภัยครึ่งตัวแบบนี้ก็ใส่ได้นะครับ ใส่พร้อมกับชุดดับเพลิงได้นะครับ ในขณะที่นักดับเพลิงเอง อาจจะไว้ใส่หนีหรือไว้ใส่ทำระบบช่วยเหลือนะครับผม Work at High งานทำงานที่สูงก็ได้นะครับ รวมไปถึงงาน Technical Technical ก็คืองานยุทธวิธีนะครับ และงาน Disaster Response นะครับ ตอบโต้ภัยพิบัตินะครับ เกือบแทบทุกประเภทเลยครับ ครอบคลุมมากเลยนะครับ เรามาสอนการสวมใส่ Safety Harness แบบครึ่งตัวนะครับผม เอาแบบว่า basic ง่ายๆนะครับผม อันดับแรกนะครับ เราจัด pattern ก็คือฝั่งขาขวาเป็นสีเขียวเห็นไหมครับ ฝั่งขาซ้ายเป็นสีชมพูโอเคครับ จับช่วงเอว นิ้วโป้งนะครับ จับช่วงเอว ขึ้นมาครับ จับขึ้นมาเห็นไหมครับ ในลักษณะนี้นะครับ และยืนนะครับให้เท้าห่างประมาณ1ฝ่ามือนะครับก้าวไปข้างหน้าเล็กน้อยครับ1ก้าวก้าวขาข้างที่ถนัดเข้าก่อนนะครับหรือใครจะถนัดฝั่งไหนก็เอาตามสะดวกนะครับเอาให้ยืนให้มั่นคงครับผมเอาข้างที่ถนัดเข้าก่อนนะครับคือข้างขวานะครับเนาะต่อไปนะครับข้างซ้ายโอเคครับแล้วดึงขึ้นเอาฝั่งเอวอาขานิดนึงนะครับฝั่งเอวขึ้นก่อนโอเคครับเห็นไหมครับเอาฝั่งเอวขึ้นก่อนโอเคครับและดึงเข็มขัดนะครับ โอเคครับต่อไปดึงข้างที่ถนัดนะครับดึง ต่อไปครับดึงระยะห่างนะครับ1ฝ่ามือความแน่นนะครับ1ฝ่ามือโอเคส่วนเอวเราก็มาเร่งกระชับที่เอวครับสองข้าง โอเคขั้นตอนสุดท้ายอย่าลืมเก็บสายนะครับสายพวกนี้คือสายที่สามารถเข้าไปในระบบหรือไปคล้องเกี่ยวมันจะพันธนาการตัวเราเองนะครับ ให้เก็บสายครับตัวล็อก เข้ายางลื่นล็อกนะครับหรือตัวล็อกนะครับบางรุ่นอันนี้เก็บจับหลังนะครับ จะเป็นเหมือน double lock belt กันเคลื่อนนะครับ2ชั้น โอเคครับอุปกรณ์ เห็นไหมครับ สุดท้ายของการใส่ safety harness นะครับระยะปรับของคนเรานะครับสรีระไม่เท่ากันให้ดึงปรับเองนะครับเพราะว่าระยะของคนเรามันไม่เท่ากันนะครับเนาะดึงให้ปรับเองโอเคครับ เรียบร้อยครับ สนใจสินค้านะครับผมติดต่อที่ Dacon Trading นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับที่สำคัญนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม
Dacon Trading, ready for all you need.